กับสวัสดีครับคุณพ่อวัวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อวัวสวัสดีค่ะ
พ่องัวเซียวพ่อหญิงครับท่านผู้ชมเนาะ ฝันแนวไหนก็ครับพ่องัวงวดวันที่30ธันวาคมนี่เว้าสู่ฟังหน่อยครับ
ฝันดีอยู่
ฝันดีบ่ครับ
เออ นอนอยู่นา
นอนอยู่นาครับผม
ฝันว่าพระเพิ่นมาบอก
พระมาแต่ไสอีกครับคุณพ่อ
เอาแมว น้อยไปนา ไปเอาข้าวไปส่งน้ำสู่กินว่าโอ้โยมนี่ มีบุญกุศลเพิ่นว่าเดี๋ยวอาตมา ให้ของดีเพิ่นว่า
อาตมาให้ของดีป๊าดโธ่
เออ
มีแมวนำบ่ครับในความฝันนั่นน่ะ
แมวอยู่นาเอา
โอ้เอาข้าวไปให้แมวกิน
แมวน้อย3ตัวมันออกลูกอยู่เรือน
อืมครับผม
โยมนี่ใจบุญสงสารเมตตาพุทธเจ้า เลี้ยงแมวมาก่อนเพิ่น
ครับผม
ว่าแล้วโอ้โยมนี่ดีที่สุด สงสารสัตว์ว่ะ ยามมื้อแลงแมวก็แล่นแล้วก็ไล่ลบไปแล่นมาลูก
ครับ ครับ
บัดนี้เพิ่นก็เลยผองอู้ บ่มีเงินซื้อกับข้าวกับน้ำเพิ่นว่า
ครับ
อาตมาให้ของดีเพิ่นว่า
ครับผม
88เพิ่นให้เลขอาตมาซื้อ88เด้อกับ89เพิ่นว่า
8889เว้าไทยเลย
เออ โอ้ เพิ่นมาได้มาเพิ่นบ่ได้จำภาษาได้เพิ่นมาพ้อ
ผ่านมาซื่อๆ
โยม ผ่านมา
88กับ89ครับผม
ซื้อขึ้นซื้อลง88 89เด้อเพิ่นว่าจักสิล่างบนบ่รู้เดะ
ครับ อืม ก็กันไว้ทั้งล่างทั้งบนล่ะครับ FC เนาะ
ก็แม่นอยู่
ขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1พู้นล่ะครับ
แล้ว เพิ่นว่าความผันเนาะ
ครับ
ฝันบ่คะ
ก็ผันความจริง
ค่ะ
อันบัดนี้อันคันถ้าสิแปลเอากับแมวแปลตัวใดครับพ่องัว
แล้วเพิ่นบอก88 89พระเพิ่นนั่นแหละเพิ่นว่า88ได้โยม88ซื้อขึ้น88
88กับ 89
89นะเพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นพูดไทยเดะ
พูดไทยเลย
เพิ่นเดินผ่านมาโอ้
สามตัวล่ะครับ สามตัวเพิ่นบ่บอกบ่ครับ
จักแล้วเพิ่นว่า88 89
โอเคเป็นเลขสองตัวครับ FC เนาะ
เขาบอกตอนเพิ่นให้เนาะ
ครับ คันถ้า
อาจจะแปลใส่ก็แปลบ่ได้
ครับคันถ้าแปลก็เอาแปลกับแมวแหล้วครับ แมวสามตัว แม่มันยังอยู่บ่ครับเห็นแม่มันบ่ แม่มันอยู่หั้นอยู่บ่ครับ
แม่มันก็ออกลูกอีก4ตัวอยู่เรือน
แน่ออกมาอีกสี่ตัวอยู่นาอีกสาม ปัดโธ่อยู่นานี่
เอาแม่เลขที่ใส่ที่
บ้านเลขที่ตัวใดครับ
87
บ้านเลขที่87อืม
มันก็88 87 89 มันก็ถูก
อืม เออครับผมแม่นๆ แปลเอากับแมวนี่ล่ะครับท่านผู้ชมเนาะแมวนี่ก็มีโชคเด้อคันถ้าฝันเห็นแมวเห็นหยังนี่เห็นสัตว์ชั้นสูงตั่วครับ
มันแม่นอยู่
แมวสามตัวก็สาม
แล้วเพิ่นว่า
ทองมีสามดาวสิแปลเป็นตัวใดล่ะครับ
ค่ะแมวกะซี่ค่ะ
แมวสี่ขาเนาะแมวสามตัวออกมาอีกสี่ตัว ใส่เป็น3443เป็นหยังล่ะครับพ่องัวครับเนาะ
แล้วก็แล้วแต่แล้วกับ ก็ให้ตาม
สี่ขาอีก
ครูบาเพิ่นอาจารย์เพิ่นให้จั่งซั้น
อืม
ก็แปลบ่ได้เดะเพิ่นว่า88กับ 89เด้อ
ครับ
เพิ่นว่าจั่งซั้น
ครับผม
ก็ซื้อนำเพิ่นว่าให้ตั่ว
4334ก็ได้คันถ้ามันแปลเอากับแมวเนาะครับเนาะ
เออก็แล้วแต่ FC สิ
สิแปลเอา
พิจารณาเอา
ครับผมผีแม่หม้ายมาบ่ครับผีแม่หม้ายมาหาบ่ ครับพ่องัว ฝันเห็นผีแม่หม้ายยังครับนี่
ยังอยู่
ยังบ่ฝันเนาะครับ
เทิงงวดหน้าก็บ่แน่
ครับผมครับผม
เออ บางทีก็ไม่โชคปีใหม่
ครับ
งวดหน้าก็บ่แน่
ครับผมครับผม
ตอนนี้พระเพิ่นมาก่อน
พระมาก่อนเนาะ
เพิ่นมาผ่านมาเพิ่นมาพ้อเห็นแมวน้อยแหละ ก็เอาเข้าไปส่งซุมื้อเดะ
ครับ
สงสารสัตว์
โอ้ยดีหลายดีหลาย
พระพุทธเจ้าเพิ่นว่าเออดีแล้วโยมเพิ่นว่า
โอ้ยสุดยอดสุดยอดขอบคุณหลายๆครับคุณพ่องัวมีหยังอีกอยู่บ่ครับนี่
บ่มีหยัง
บ่มีอุ๊ยขอบคุณครับพ่อวัวขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะพ่อวอขอบคุณค่ะ
ครับเนาะเดี๋ยวสิจดตัวเลขของพ่องัวไว้แคปหน้าจอครับ ครับผมท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของพ่องัวครับท่านผู้ชม พระล่ะครับบอกเนาะครับท่านผู้ชมเนาะพระจำศีลจะเดินทางมาแต่ไสบ่ทราบครับ FC บอกเลข2ตัวครับ88กับ89ครับท่านผู้ชมเนาะคันถ้าแปลเอากับแมวนี่บ่าวแอมเราทงแปลให้4334ก็ได้เนาะครับ FC คันถ้า FC แปลได้ตัวใดก็คอมเมนต์ใต้คลิปบอกบ่าวแอมเราทงนำเด้อครับเนาะงวดวันที่30ธันวาคมพศ2566นี่ครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับเฮงเฮงรวยๆครับ แต่ยันเพิ่งไปใส่ครับ FC บ่าวแอมเราทงมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบต.นายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราตรงนี้ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ